พี่ภาพเบลอภาพไม่ชัดทำไงอ่ะ
พี่อยากแต่งรูปให้ดูมี taste มีสไตล์ทำไงดี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเค งั้นขอเข้าสู่ช่วง
ตัดต่อโชว์ No money ที่จะมาแนะนำแอปพลิเคชันฟรีที่ผมใช้
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาแฮ่เวลา เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า จากปัญหาในช่วงต้นคลิป ทำให้ผมนึกถึงแอปพลิเคชันสองแอปนี้ขึ้นมา นั่นก็คือ Wink กับ Lightroom เรามารู้ความสามารถของมันกันดีกว่า ขอเริ่มที่ตัว Wink Wink สามารถทำให้ภาพที่เบลอเก่าไม่ชัด หรือยังไงก็แล้วแต่กลับมาชัดได้เพียงกดแค่ปลายนิ้ว เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันกัน หลังจากเลือกรูปแล้วมันก็จะประมวลผล หลังจากนั้นจะมีการเปรียบเทียบระหว่างก่อนและหลัง เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูให้ลึกกันวันนี้ดีกว่า โห เห็นความแตกต่างอยู่นะพี่ โอเค งั้นมาต่อกันด้วย Lightroom แอปพลิเคชันนี้สำหรับผมใช้สำหรับแต่งรูป ปรับโทน mood ให้ดูมีสไตล์มากขึ้น ส่วนการใช้งานก็ไม่ได้ยากมาก แค่ปรับสีโทน ความมืด การรับแสงเงา มีฟีเจอร์อะไรต่างๆเยอะมากมาย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างรูปที่ผมแต่งกับไม่ได้แต่งให้ดู
โหพี่ เทสดีจัดอะ